Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix.
เออ
ดีค่ะ ก็จากสถานการณ์ในเมืองอะค่ะช่วงนี้ก็
ไม่ได้ยินเพลงกูดัง และกูก็จะไม่หลีเพลงกูด้วยเพราะกูอยากฟัง
<coughs> ได้ครับนี่นะ
เดี๋ยวกำลังจะถึงเพลงไอซิกนะเพลงต่อไปอะ ดาวหางฮัลโหล
ดาวหางฮันเน่
ดีมามาสกิครับ นั่นไงเอาดิ
สวัสดีค่ะ เทส
ดังไปดังไป
รถแป๊บ
มามามาพูดเล่นพูดเล่นมา
โอเคอ่าสถานการณ์ในเมืองช่วงเนี้ยค่ะคุณนาก็เป็นไปตามปกติอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นการคุยกันพูดคุยกันแล้วก็ลงตัวแล้วก็ในเรื่องของการที่ให้ไปอัปเดตกับแก๊ง ให้ไปอัปเดตกับแก๊งเมื่อวานเนี้ยค่ะคุณน้าในเรื่องของ Bypass X ใช่ไหมคะก็จะมีการอ่าข้อสงสัยหรือข้อสอบถามเข้ามาค่อนข้างหลายอย่างค่ะคุณน้า ก็คือยกตัวอย่างเช่นอ่าเขาถามว่าในเรื่องของ Bypass X เนี่ยค่ะที่จะไปเล่นเนี่ย limit ในการยื่นเนี่ยยื่นได้สูงสุดเท่าไหร่ อันนี้ในข้อแรก limit ในการยื่นนะคะอันนี้คือเราเรามีกำหนดมาเลย
คือ limit ในการยื่นใช่ไหมก็คือเรามีทางให้เขาเลือกไง
ค่ะ
เรามีทางให้เขาเลือกว่าเขาจะเล่นแบบเดิมพันปกติหรือว่าเขาจะเล่นแบบเอา
อ่า
killer coin
อ่าค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเดิมพันปกติเขาอยากได้เยอะเราก็คุยกันทั้งคู่ ฝั่งเรามีนะอ่ะสมมุติฝั่งเรายื่นแล้วก็รับเรื่องมาแล้วก็ให้ลิทาไปถามฝั่งนู้นเฮ้ยว่าเขาสนใจจะลงเงินไหมถ้าเกิดว่าชนะ
ค่ะ
เอาไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งกองประมาณนั้นนะ หรือถ้าเกิดว่าจะเอา killer coin ปกติก็เข้าสู่ระบบนี่เลยนับมูลค่าความเสียหายแบบปกติ สูงสุดก็นั่นแหละยี่สิบห้า
อ่า โอเคค่ะ แล้วทีนี้ค่ะในข้อถัดไปอะค่ะคุณนะในส่วนตรงเนี้ยคือในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะ
ขอบคุณดีซับที่สามครับแบบบิก
เอ่อเล่นแบบเป็น half ได้ไหมคะถ้าเกิดสมมติได้นี่
ได้
คือเล่นแบบเป็น half ก็ได้ใช่ไหม
ถูก
อ๋อ
เราถือว่าช่วยกันพัฒนาฝีมือระหว่างเมืองเลย
ได้ค่ะ ในเรื่องของการอุ้มห่ออะไรต่างๆก็คือปกติเหมือนเหมือนตามที่วอซิตี้เลยก็คือสี่สิบนาทีใช่ไหมคะ
เหมือนปกติ อ่า
แล้วอ่าในเรื่องของบริการต่างๆจากสภาค่ะคุณนะ
อืม
ก็ มีดำเนินไหมคะเรื่องบริการ
มีดำเนินไหมเหรอกูไม่รู้ว่าพวกมึงไหวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เรื่องเนี้ยข้ามไปก่อนมึงไปถามน้องก่อน ว่าถ้าเกิดว่าสมมติมันต้องทำงานสองเมืองอะ ทั้ง multiverse ทั้งไอ้นี่ด้วยอะแล้วก็ไปลุมอัดกันช่วยกันที่เซิร์ฟกลางอะ
ค่ะ
เขาจะเอาไหมอันนี้กูไม่ตอบพวกมึงเป็นคนตอบให้กูว่ามึงไหวไหม
ค่ะคุณนะ ได้ค่ะ
ทำไมเสียงกูดูหล่อๆขึ้นวะคนดูฮะ เสียงดูหล่อขึ้นปะ หรือจะเอาหล่อกว่านี้ ไง ไม่ได้เป็นทรง boxing แต่เป็นทรงบ็อกเซอร์พอไหม ไอ้เหี้ยคนดู bot เหรอ พรุ่งนี้นะมาไหมครับไม่ทราบเลยครับ พอดีวันนี้วันนี้ไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำงานครับ วันนี้น้องๆแยกย้ายกันไป จริงเหรอ เอาไงอะ ยังไงต่อไปโล
โอเคค่ะอ่าทีนี้ค่ะคุณนะ นู้นก็คือเดี๋ยวจะต้อง รอแป๊บนึงนะหนูกำลังดูในส่วนของคำถามอยู่ ในส่วน ส่วนของคำถามคร่าวๆน่าจะ มีในส่วนตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตรงส่วนอื่นนะคะน่าจะต้องรอ น่าจะรออัปเดตแบบว่าไอ้นี่อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะมีคำถามเพิ่มเติมค่ะคุณนะ แล้วก็ในส่วนของคู่ของทางซาเวียกับกาเซียสอะค่ะปัจจุบันก็ตีกันไปแล้วในมูลค่าที่ยี่สิบแปดล้านหกแสนต่อศูนย์ค่ะคุณนะ
อ่า
ในตอนนี้ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีการอุ้มห่อกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ววันนี้ก็มีการเอ่อ แรมเพจอยู่เป็นช่วง
เออโอเค
ๆเดี๋ยวเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวทางทางหน่วยงานพี่เปียกมีอะไรไหมเอ่ย
อ๋อ ขึ้นปืนให้จอห์นแบ็คโคลีเรียบร้อยแล้วครับนะปืนสาม
เยี่ยม very good
ได้ใช้งานแล้วเมื่อคืน
ดี เดี๋ยวต้องคุยกับตำรวจนิดนึงอ่ะ ตำรวจเขาพร้อมไหมหลังรีอ่ะ
หลังรีเหรอครับ
เฮ้ยเขาไอ้นี่นี่หว่า
มิตี้ค่ะคุณนะ
เดี๋ยว
ให้ให้ถามตอนนี้เลยไหมครับ
ไม่เป็นไร ถามเขาว่าเขาพร้อมไหม
ได้
ถ้าถ้าเขาพร้อม แล้วมันไม่ได้มีเคสใช่ป่ะก็ให้เขาทยอยมาหน่อย
ที่นี่ตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ไอเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวในเรื่องในเรื่อง
สวัสดีเป็นพี่ไมค์ครับในเรื่องเฮียอะไรนะ
ในเรื่องของอ่าจันนี่อะค่ะคุณนะจันนี่เดปตันของลูฟี่เนี่ยให้ลองติดต่อเลยไหมคะ เผื่ออยู่
เออเออเออ
ได้ค่ะ พิทักษ์คุยกันเลย
ครับคุณน้า ของทาง ของทางมัลติเวิร์สตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับคุณน้าก็จะมีความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆภายในเมืองครับคุณน้าซึ่งวันนี้เนี่ยทางมัลติเวิร์สเนี่ยครับจะเริ่มทำการแข่งขันชิงชัยชิงไทเดนเป็นวันแรกครับคุณน้า มีการเตรียมความพร้อมให้กับแก๊งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเน้นย้ำในเรื่องของกฎการเล่นต่างๆแล้วก็ตัว อี เอ็ม พี ที่อัปเดตเข้ามาใหม่การปรับเปลี่ยนกฎการเล่นการแบ่งทีมการใส่แท็กหน้าชื่อ
สวัสดีมิลลิซี่ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องรถมีการอธิบายทุกอย่างให้เข้าใจเรียบร้อยแล้วครับคุณน้าเตรียมความพร้อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เยี่ยม very good
การแข่งขันจะเริ่มขึ้นหลังหกโมงเย็นวันนี้เป็นต้นไปครับคุณน้า
โอเค
ทีนี้ครับคุณน้าจะมีอยู่หนึ่งเรื่องที่เป็นการติดขัด ในเรื่องของการแข่งขันชิงไทเดนครับแต่ก็ได้มีการหาข้อลงตัวของทั้ง แก๊งผู้เล่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณน้า ก็คือในวันที่ยี่สิบเก้าครับคุณน้าจะมีคู่ที่จะถูกแข่งขันการจะเป็นใจเกเรทีมที่หนึ่งเจอกับวิปริตทีมที่สองครับคุณน้า
อืม
ในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นครับคุณน้าก็คือ ทางใจเกเรครับมี มี การติดการแข่งขันของโปรลีกของวอซิตี้ครับใช่
e-sport อ่าฮะ แล้วไงต่อ
แล้วก็เลยแล้วก็เลยมีการหาข้อลงตัวการพูดคุยกับคู่ที่จะเจอกับทางใจเกเรครับว่าสะดวกที่จะเป็นแบบไหนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเวลาซึ่งทางทีมงานหลังบ้านเนี่ยได้ให้ข้อเสนอไปว่าจะเป็นการเริ่มหลังเที่ยงของวันนั้นก็คือจะเป็นหลังเที่ยงคืน ของเอ่อเป็นเที่ยงคืนของวันที่สามสิบและจะสิ้นสุด ภายในหกโมงเช้าของวันที่สามสิบครับก็คือหลังหลังจากเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบเก้า ซึ่งทางแก๊งที่จะเจอกับทาง ใจเกเรครับแก๊งวิปริตก็โอเคครับแล้วก็ รับทราบกับการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
ครับก็จะมีติดขัดปัญหาแค่เรื่องเดียวครับสำหรับการชิงไทเดนส่วนการแข่งขันจะสิ้นสุดลงในวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่ง ห้าทุ่มห้าสิบเก้าก็จะเป็นการสิ้นสุดทุกคู่การแข่งขันแล้วก็จะได้ ไทเดนทั้งสามตำแหน่งของมัลติเวิร์สเป็นที่เรียบร้อยครับคุณนา
very good
ครับความเคลื่อนไหวของมัลติเวิร์สก็ในช่วงที่ผ่านมาครับก็มีการออกมาซ้อมกันบ้างระหว่างแก๊งที่จะชิงไทเดนมีการออกมาเล่นฮาร์ปกัน เป็นการซ้อม fight เล็กๆน้อยๆครับคุณนาเป็นการพูดคุยกันก็ไม่ได้มีปัญหากระทบกระทั่งอะไรครับสำหรับแก๊งเก้าอี้
อ่า
ของมัลติเวิร์สช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับคุณนา
สวัสดีริวครับ โอเค เอ้ยแล้วเดี๋ยวมึงไปนี่ด้วยนะ ไปอธิบายได้แล้ว ทยอยอธิบายเลยเรื่องเข้าใจดีแล้วใช่ไหมเมื่อเมื่อวานนะ บายพาสเอ็กอะ
เอ่อ เมื่อเมื่อวานมีการพูดคุยกันคร่าวๆครับรอสรุปจากพี่เมนโดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะทำการพูดคุยกันภายในแล้วก็จะนัดวันแจ้งให้ทราบกับทางแก๊งที่ฝั่งมัลติเวิร์สอีกครั้งหนึ่งครับนะ
อ่าฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มึง เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวอาจจะมี ผู้ลี้ภัยจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้าไปใน multiverse
ครับคุณน้า
ถ้าถึงเวลามันก็เตรียมรอรับเขาด้วยแล้วกัน
เป็นผู้ลี้ภัยใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใหม่ทั้งหมดเลย
อืมถ้ามีการเข้ามานี้สวัสดิการคุณน้าจะให้อะไรไหม
ไม่มี
รับทราบครับ
ไม่ไหว จ่ายไม่ไหว
ครับแล้วก็เอ่อเรื่องของโดมกลางน้ำครับคุณน้าช่วงนี้มี feedback กลับมาว่าเมื่อไหร่โดมกลางน้ำจะเปิดครับเนื่องจากเอ่อช่วงที่ผ่านมาครับมีการรับ whitelist สมทบครับคุณน้าทำให้แต่ละแก๊งเนี่ยก็มีข้อสงสัยแล้วก็ข้อสอบถามเข้ามาว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยโดมกลางน้ำสามารถใช้ได้ไหมเนื่องจากอยากพัฒนาแก๊งด้วย
อือฮึ อยากพัฒนาแก๊งด้วย
การแลก pain point เองหรือว่าการสนับสนุนจากคุณน้าเองครับ
คือมันจะเป็นมันจะปิดปรับปรุงอะดิ มันอยู่ในคิวของอัปเดตหลังบ้านอะ คือกูก็ไปในส่วนเนี้ยกูก็ไปแตะไม่ได้ไง
รับทราบครับ
ถ้าเกิดว่าสมมติกูเปิดเปิดปิดปิดหลังบ้านก็ตายห่าพอดีจริงไหมล่ะ
รับทราบครับคุณน้าและเบื้องต้นผมได้ทำการแจ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงปิดรับการแลกชั่วโมงโดมเนื่องจากจะปรับปรุงโดมกลางน้ำครับ
อ่า โอเค ประมาณนี้ก่อน
รับทราบครับคุณน้า
ทางเราครบแล้วใช่ไหมนะ สาม บี สาม บี คืออะไรอะ พี่เจตำรวจอะ เฮ้ยเสียงกูทำไมเสียงกูมันดูหล่อขึ้นวะ ดูทุ้มขึ้น
โอเคค่ะคุณนะแล้วก็เดี๋ยวในช่วงเนี้ยหนูก็เริ่มทยอยแจ้งเก้าอี้ได้เลยนะคะว่าในเดี๋ยวตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปในเรื่องของโดมกลางน้ำเราจะได้มอบให้กับเก้าอี้ แล้ว
โอเค
โอเค
บอกเขาไปด้วย บอกว่าจำเป็นจริงๆที่จะต้องปิดปรับปรุง
ได้ค่ะ
เพราะว่ากูก็ไม่อยากให้หลังบ้านไอ้นี่แล้วเอ้ยมึง ไอ้เมโลเรียก เรียกบิ๊กตู่ให้หน่อย เรียกบอกบอกตู่มาพบทองอะ
ได้ค่ะบิ๊กตู่
คุณคุณน้าครับแล้วของที่
ได้ค่ะ
Multiverse นี่ให้ระงับไว้ด้วยเลยไหมครับ
โดมอะนะ
ชั่วโมงใช่ครับของเก้าอี้
เออ ระงับไปก่อนก็ได้ครับระงับไปก่อนก็ได้
เดือนหน้าใช่ไหมครับ
เฮ้อ
เป็นพี่เปียกก็ได้
รับทราบครับ
จ้าจ้า
แต่กูจะบอกให้นะคนดู
เรื่องพูดอะไรวะ
คือตอนเนี้ยกูแบบกูรู้สึกว่าตัวกูเองอะเฮ้ยกู
ตู่ภพทอไงเนี่ยทอเรียก
ไม่ได้อวยนะแต่กูรู้สึกว่าตัวกูเองดูดีขึ้นในทุกๆวันน่าเป็นไง
อะไรของพี่ครับนะ
เป็นไงสวัสดีบอยครับ ตู่ครับตู่
เออไม่ชอบชื่อนี้เท่าไหร่ครับพี่
มึงไอเซฟมึงดูให้พี่หน่อยแล้วกันพี่อยากได้คำตอบอะ
ครับเรื่องอะไรครับ
ไปถามไปถามเมลบี ไปถามเมลบีว่าวันนี้พี่พี่ย้ำไปแล้วว่าพี่ต้องขอคำตอบเนี่ย เร็วๆเนี่ยพวกมึงสรุปให้พี่ได้แล้ว
มีหัวข้อไหมพี่
ไม่มีไปถามมันมันรู้
หรือพี่ไม่รู้อย่างนี้แหละโอเค
ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเออ รู้สึกว่าแบบ เซ็งคือใครได้ไปเป็นผัวภูมิใจแน่นอนไม่ต้องห่วง ยิ่งแก่ยิ่งดูดีเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ก็พูดถูก
ผมตามให้นะพี่ตอนนี้บีไม่น่าอยู่
อ่ะโอเค